วันนี้เครือข่ายเกษตรกรของผู้ใหญ่วิบูลย์ขยายไปทั่วประเทศ วนเกษตรแห่งนี้มีผู้คนวนเวียนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ พูดคุยและแบ่งปันแทบทุกวัน และวันนี้แนวคิดของผู้ใหญ่วิบูลย์ได้รับการสืบทอดโดยการก่อตั้งมูลนิธิขึ้น โดยมีคุณคันชิต ลูกชายของผู้ใหญ่วิบูลย์เป็นแกนนำ วนเกษตรแห่งนี้ให้ทั้งแนวทางการแก้ปัญหา การมองวนเกษตรแผนใหม่ และหลักการใช้ชีวิต ซึ่งสิ่งที่ผู้ใหญ่วิบูลย์ให้ความสำคัญมากที่สุด คือการเรียนรู้และการเรียนรู้ที่ดีที่สุด มาจากประสบการณ์ชีวิต จากการปฏิบัติด้วยตัวเอง ประสบการณ์เปรียบเสมือนปุ๋ยที่ช่วยบำรุงชีวิตให้แตกยอดทางปัญญา
พ่อบอกเวลาเราทำเรื่องวนเกษตรเนี่ยปลูกป่าเนี่ยคนนึกไม่ออกว่าอยู่ได้อย่างไร แกก็ทำเป็นหลักสูตร หลักสูตรว่าสามห้าสามไอ้สามคือทำให้คนรู้จักตนเองรู้จักปัญหาของตัวเองแล้วก็รู้จักทรัพยากรของตัวเองเพราะที่ผ่านมาพ่อบอกว่าคนถูกทำให้คิดว่าตัวเองโง่ซึ่งที่พ่อบอกมันคิดผิดที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าคนมันโง่แต่คนไม่รู้จักตัวเอง
การจะทำให้รู้จักตนเองนั้น เริ่มจากการทำบัญชีครัวเรือนเพื่อสะท้อนให้เห็นปัญหา จากนั้นปลูกต้นไม้เพื่อลดค่าใช้จ่ายโดยไม่ต้องหาเงินเพิ่ม และรู้จักทรัพย์ที่ตนมี นั่นคือทรัพย์รอบบ้าน ผักพื้นบ้าน สมุนไพร ใช้เป็นอาหาร เป็นยา เหล่านี้คือหลักสามรู้จากผู้ใหญ่วิบูลย์
สิ่งที่ต้องจำเป็นต่อชีวิตเนี่ย แกบอกห้าเรื่อง หนึ่งคนต้องกินข้าวคนต้องกินอาหาร คนต้องมีของใช้คนต้องมียาที่ใช้รักษาตัวเองและคนต้องมีปุ๋ยหรือจุลินทรีย์ที่ต้องการให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามเนี่ยห้าเรื่อง งั้นห้าเรื่องเนี่ย มันสามารถไปสู่อีกสามเรื่องสุดท้ายก็คือสามแผน แผนที่จะ วางแผนชีวิตของตัวเอง ชีวิตกับครอบครัว แล้วก็แผนของชุมชนที่อยู่รอบ แล้วก็แผนของการใช้ทรัพยากรถ้าเราทำทีละขั้นทีละขั้นเนี่ยเราก็จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาเราได้
จากชีวิตที่ไหลตามกระแสบริโภคนิยม หยั่งรากลึกลงบนวิถีเกษตรที่พึ่งตนเอง ปัญญาที่ตกผลึกด้วยประสบการณ์ และการหาคำตอบจากธรรมชาติ นี่คือความมหัศจรรย์ของวิถีชีวิตหนึ่งเกษตรกร ผู้พลิกตัวเองจากผู้วิ่งไล่ตาม กลายเป็นผู้ชี้นำเส้นทางใหม่ ทางแห่งการพึ่งตนเอง พอเพียงและเต็มอิ่มกับสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้ โดยยึดถือป่าไม้เป็นครู ป่าที่ให้ทั้งข้าว ให้ทั้งอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย และชีวิต